ซึ่งตัวเต็งที่จะเข้าเซ็ต50รอบนี้เนี่ยคือ ขวามือนะครับฝั่งขวานะฮะ
อืม
นะครับมีอยู่4ตัวมีอยู่4ตัวเต็งนะครับคือราชบุรีเดลต้า
ครับ
COM7 แล้วก็ CENTEL คล้ายกันกับ COM7 เลยเมื่อกี้เนี่ยเราเล่นธีมเรื่องช็อปดีมีคืนถูกไหมฮะ CENTEL ก็จะเป็นธีมเราเที่ยวด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทมักจะตกน้ำตายด้วยข้อ4กับข้อ5
อา เอาละครับเรามานะครับมาต่อกันที่หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณอาทิตย์ จันทร์สว่างนะครับ2หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์กรุงศรีมาจากธีมไหนหรือมาจากปัจจัยบวกเฉพาะตัวครับคุณอาทิตย์ครับ
มองเป็นภาพเฉพาะตัวดีกว่านะครับตามสไลด์นี้เลยนะครับพี่ยุทธนานะครับ2ตัวที่ผมเลือกมาให้เนี่ยเป็นธีมของ SET50 SET100 เป็นธีมของ SET50 SET100 นะครับ ซึ่งตัวเต็งที่จะเข้า SET50 รอบนี้เนี่ยคือ ขวามือนะครับฝั่งขวานะฮะ
อืม
นะครับมีอยู่4ตัวมีอยู่4ตัวเต็งนะครับคือราชบุรีเดลต้า
ครับ
COM7 แล้วก็ CENTEL นะครับ
อืม
ก่อนที่จะไปลงหุ้นรายตัวผมให้ความรู้นักลงทุนก่อนนะครับ
ครับ
นี่นะครับเกณฑ์ในการเข้า SET50 SET100 ของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด5ข้อสำคัญสำคัญเลย นะครับ5ข้อสำคัญสำคัญนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยมีแอบลุ้นตัว TLI ไงนะครับผมก็ต้อง
อา
<laughs> นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่ Market Cap ใหญ่ถูกไหมฮะ กะว่าจะเข้า
ครับ
SET50 ตั้งแต่วัน IPO แล้วแต่ปรากฏว่าราคาไปไม่ถึงก็เลยไม่เข้านะครับรอบนี้ก็แอบมีคนแอบหวังว่าจะเข้าไหมนะครับผมขีดกากบาทให้นักลงทุนได้เลยครับ
อืม อืม ครับ
ไม่มีหวัง
ไม่เข้า
สำหรับ T ไม่ผ่านนะฮะเพราะว่าเข้าจดทะเบียนซื้อขายไม่ถึง6เดือน
ไม่เข้า อืม
นะฮะเกณฑ์ข้อแรก
เกณฑ์ข้อแรกไม่ผ่าน
ไม่ผ่านสำหรับ TLI นะครับ เกณฑ์ข้อที่2เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ตลาดเพิ่งผ่อนคลายลงมา ไม่ใช่สินะฮะเกณฑ์เนี้ยนะฮะ Free Float ไม่ต่ำกว่า 20% นะฮะนี่คือเกณฑ์ข้อที่2นะครับ เกณฑ์ข้อที่3คือมี Market Cap เฉลี่ยย้อนหลัง3เดือนครับพี่ยุทธนานะสูงสุด200อันดับแรกเอามา ranking เลยนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอามา rank กันเลยแล้วก็คัดออกมานะครับเกณฑ์ที่4เนี่ยนะครับมูลค่าการซื้อขายต้องมากกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดจำนวน9ใน12เดือน
อืม
9ใน12เดือนอันนี้สำคัญนะก็คือเราจะเอาข้อมูลตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนตอนเนี้ย
ครับ
ย้อนหลังไปจนถึงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
อืม
แล้วคุณจะต้องมีมูลค่าการซื้อขายเนี่ย ผ่านเกณฑ์ของตลาดเนี่ย9ใน12เดือนคุณผ่านแค่8เดือนไม่ได้นะถูกตีตกนะฮะ
อืม
นะครับแล้วข้อที่5คือ turnover อันนี้เพิ่งแก้กันสดๆร้อนๆเลยก่อนหน้านี้ 5% ปรากฏว่าถ้าเอา
ครับ
5% เนี่ยปตท.ก็หลุดนะ
อืม
ก็เลยต้องหล่นลงมาเหลือแค่2 นะครับ2เนี่ยก็คล้ายๆกับเกณฑ์ข้อ4คือจะต้องมี
ครับ
turnover ผ่านเกณฑ์ของตลาดเนี่ยนะครับ 2% เนี่ยนะครับ9ใน12เดือน
อืม
ซึ่งนักลงทุนทั่วไปมักจะเอาง่ายครับคือเข้าใจง่ายคือเอาข้อ3อย่างเดียวครับพี่ยุทธนา ก็คือเฮ้ยฉันไปเอาหุ้น200ตัวมาเรียง
ดูง่ายหน่อย
Market Cap แล้วฉันก็เล่นเก็งกำไรเลยอันนี้คุณผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าคุณเอาตรงนี้นะแมคโครเข้าตั้งแต่วันแรกที่คุณคิดละ
อืม แต่ก็
นะฮะ
อืมยังไม่เข้า
ใช่เพราะว่าแมคโครนี่ Market Cap เนี่ย 400,000 ล้านนะ
ครับ
ใหญ่เป็นอันดับ10ของตลาดหุ้นบ้านเรานะแต่ไม่อยู่ในเซ็ต50และเซ็ต100เลย
อืม
นะครับเพราะว่าเขาตกเกณฑ์ free float ข้อ2ไป
ครับ
นะครับ free float เขาเนี่ยเมื่อวานก็มีคนพยายามเล่นมีการขาย big lot ออกมา 1.5% เอาไปบวกกับ free float 13.5% ได้
เออ
15% พอดีเข้าเกณฑ์ MSCI เข้าเกณฑ์ FTSE ก็ไล่ราคาแมคโครขึ้นมานะครับแต่สำหรับ SET 50 SET 100ใช้ 20 ครับ เพราะฉะนั้นแมคโครยังไงก็ไม่เข้า
อืม
นะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่มักจะตกกันเนี่ยนะครับที่บริษัทต่างๆลืมดูหุ้นของตัวเองเนี่ยก็คือข้อ4กับข้อ5นี่แหละ
อืม
นะฮะ9ใน12เดือนโอ้เป็นอะไรที่ยากมากนะฮะพี่ยุทธนา
3ใน4อะใช่ไหมโอ้โฮ
3ใน4อะครับ9ใน12 เนี่ยคือถ้าหลุดไป3เดือนแล้วเดือนที่4เนี่ยโอ้โหต้องเอาคืนยากละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทมักจะตกน้ำตายด้วยข้อ4กับข้อ5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทจดทะเบียนถ้าไม่ได้เคี่ยวมากนะกับข้อ4ข้อ5เนี่ยอยู่ดีๆนึกว่าตัวเอง
อืม อา
Market Cap ใหญ่เนี่ยนะครับก็หลุดเซ็ต50เซ็ต100ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากเราใช้ข้อมูลทั้งหมด5ข้อมาแล้วเนี่ยเราได้หุ้นอะไรบ้าง
อืม
นะครับ อันดับแรกคือราชบุรีอันดับที่2คือเดลต้าอันดับ3คือ COM7 อันดับ4คือ CENTEL นี่คือ4ตัวเต็งที่คาดว่าจะเข้าเซ็ต50รอบนี้ส่วนตัวที่ถูกปรับออกเนี่ยมี
อืม
BLA KCE สวัสดิ์แล้วก็ IRPC นะครับจะเห็นว่าเกณฑ์ที่เขาถูกปรับออกเนี่ยคือ
อืม
Market Cap ทั้งนั้นเลยนะครับพี่ยุทธนา
ครับ
ซึ่งวันแรกที่ผมเห็นตัวเลขนี้นะ ผมจะยังไม่เทขายฝั่งนี้นะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ายังเหลือเวลาอีก2สัปดาห์ ยังมีเวลาเหลืออีก1สัปดาห์นะครับเวลาเหลืออีก1สัปดาห์เกณฑ์ที่เขาตกคือ Market Cap เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถ ที่จะไล่ราคาเขาขึ้นมาเพื่อให้ Market Cap มันผ่านเกณฑ์
มีลุ้น
ยังมีลุ้นอยู่นะครับตอนที่คำนวณได้ก็เลยยังไม่ได้ขายพวกนี้แต่ตอนนี้มันเหลือเวลาน้อยแล้วฮะ
ครับ
มันคงไล่ไม่ทันละ เพราะมันมีเหลือเวลาแค่ประมาณ
อืม
4-5 วันเองคงไล่ยากละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมี sentiment ลบละ ก็คือ BLA KCE สวัสด์แล้วก็
อืม
IRPC วันนี้ที่เราเลือกให้เนี่ยเราเลือก COM7 กับ CENTEL ครับเป็นหุ้น top pick ของวันนี้
อืม
นะครับเป็นหุ้น top pick ของวันนี้มันก็จะลิงก์กันกลับไปกับธีมที่เราพูดมาเมื่อกี้ครับช็อปดีมีคืน ถูกไหมครับพี่ยุทธนา
ครับอ๋อ
COM7
ได้ทั้งธีมด้วยได้ทั้งตัวด้วยถูกไหมคุณอาทิตย์ใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ธีมคือลุ้นเข้าเซ็ต50เฉพาะตัวก็คือเป็นหุ้นที่น่าจะได้รับอานิสงส์ถ้าครม.คลอดช็อปดีมีคืนในวันอังคารสัปดาห์หน้า
ใช่
ก็
ถูกต้องครับ
สองเด้งนะสองเด้งนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือตัวแรกนะครับตัวนี้เราไม่ได้
ครับ
cover ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเรา ให้ราคาเป้าหมายตาม IAA Consensus อยู่ที่42 บาท
ครับ
นะครับสำหรับ
ตัวแรกก็คือ COM7 นะครับคุณอาทิตย์ครับ นะ COM7 นะครับหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณอาทิตย์
ครับ
จันทร์สว่างเลือกมาเป็นหุ้นเด่นตัวแรกแนะนำซื้อนะครับแนะนำซื้อ COM7 แนะนำซื้อ COM7 เป้าพื้นฐานปีหน้า เท่าไหร่ครับคุณอาทิตย์ครับ
42 บาทครับ
42 บาทนะครับ42 บาทสำหรับ COM7 นะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ COM7 ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่2ครับคุณอาทิตย์ครับ
ตัวที่2 CENTEL ครับก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตหรือว่าหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้าเซ็ต50เหมือนกันนะครับตามสไลด์ที่ขึ้นนะฮะ ก็ คล้ายกันกับ COM7 เลยเมื่อกี้เนี่ยเราเล่นธีมเรื่องช็อปดีมีคืนถูกไหมฮะ CENTEL ก็จะเป็นธีมเราเที่ยวด้วยกัน นะครับเราเที่ยวด้วยกันคือตอนนี้นายกกำลังจะแจกของขวัญแพ็กเกจแจกของขวัญให้กับ ประชาชนเนี่ยนะครับผมว่าเอาเข้าพร้อมกันหมดเลยในการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้า นะครับเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้ผู้ประกอบการที่เป็นโรงแรมในประเทศเนี่ยได้ประโยชน์ นะครับ CENTEL ก็เป็นหนึ่งในธีม SET50 เป็นหนึ่งในธีมที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐ แล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่กำลังจะประกาศออกมานะครับ เดือนตุลาคม น่าจะได้เห็นเลข 1.6 ล้านคน นะฮะเทียบกับเดือน กันยายนอยู่ที่ 1.4 ล้านคนนะครับจะเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากจะเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติอัปเดตทุกสัปดาห์นะ
ครับ
เข้าไปดูที่เว็บ เขาเรียก Facebook ของทาง กองการกีฬา เขาจะอัปเดตให้ดูทุกอาทิตย์เลย เราจะได้มอนิเตอร์ได้เห็นว่าอ๋อนะครับตัวเลขที่เข้ามาเฉลี่ยต่อวันนี้เท่าไหร่คือตอนนี้เฉลี่ยต่อวันนี้ 56,000 คนนะที่หลั่งไหลเข้ามาในบ้านเรานะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย คือ CENTEL เนี่ยราคาหุ้นมีการพักตัวลงมาด้วยครับยุทธนา
ครับ
ตรงเนี้ยขึ้นไปเยอะก็จริงนะฮะ แล้วก็งบมันขาดทุนไงมันขาดทุนนะครับแล้วก็เลยถูก
อืม ครับ
take ลงมาเพราะว่าผิดหวังจากงบนะครับ
อืม
แล้วก็มาอยู่ในโซนแนวรับตรงเนี้ยนะครับที่เขาเบรกกันขึ้นไปได้เนี่ยนะครับแล้วไม่หลุดไงหลุดก็จริงนะหลุดโซนตรงนี้ก็จริงนะฮะแต่ว่ากลับขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็ว
อืม ครับ
นะครับแล้วทีนี้ติดหนึ่งในแคนดิเดตของหุ้น SET50 ด้วยเนี่ย
อืม
แล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยอะๆอีกเนี่ยนะครับน่าจะทำให้หุ้นตัวนี้มีโอกาสที่จะทะลุแนวต้าน trend line ขาลงตรงนี้ขึ้นไปได้
ครับ
นะครับมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย high เดิมแถวๆ52 บาทเนี่ยผมว่ายังมีลุ้น นะครับยังมีลุ้นนะฮะสำหรับตัว CENTEL
เป้าพื้นฐานปีหน้าหลักทรัพย์กรุงศรีให้ CENTEL ไว้เท่าไหร่ครับคุณอาทิตย์ครับ
ตัวนี้หลักทรัพย์กรุงศรียังไม่ได้ cover นะฮะก็ขอเป็นเป้าพื้นฐานของ
ครับ
IAA Consensus 54 บาทครับ
ครับ IAA Consensus ให้ไว้54บาท54บาทสำหรับ CENTEL นะครับทั้ง2ตัวเป็นตัวเต็งไม่ใช่ตัวตึงนะ <laughs> ตัวเต็งที่จะถูกนำเข้าสู่คำนวณเซ็ต50ในรอบถัดไป
ครับ
ราคาคำนวณก็จะใช้ถึงวันที่30พฤศจิกายนเข้าใจว่าจะประกาศว่าหุ้นไหนจะเข้าเซ็ต50รอบต่อไปประมาณกลางเดือนธันวาหรือเปล่าครับคุณอาทิตย์ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
กลางเดือนธันวานะครับนี่คือ2ตัวนะครับทั้งตัวแรก COM7 และตัวที่2ก็คือ CENTEL 2C คุณอาทิตย์มากับ 2C อยู่ในกระเป๋า
ใช่ครับ
<laughs> C แรก COM7 C ที่2ก็คือ CENTEL นะครับ นะครับย้ำอีกครั้งโปร16นะคุ้มที่สุดสำหรับสายเทคนิคต้องมีไว้ประจำบ้านประจำห้องค้าส่วนตัวของเรา นะชาร์ต นะเล่มแรกเป็น Candlestick Charting เล่มล่าสุด จากสำนักพิมพ์ Think Beyond มูลค่าเต็ม 1,290 เล่มที่2นะครับ Chart Pattern เวอร์ชันใหม่ นะใหญ่กว่าเดิมอ่านง่ายกว่าเดิมอ่านสะดวกกว่าเดิม แล้วก็จะมีฉบับ Virtual บรรยายไทยถ้าสแกนเข้าไปด้วยมูลค่า 1,200 บาทนะครับเล่มที่3เป็น Elliott Wave Trading มูลค่า990 บาททั้ง3เล่มราคาเต็มรวม 3,480 เหลือเพียง 3,130 บาท สั่งผ่าน Money Plus Special ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกทั้ง3ชิ้น ทั้ง3ชิ้นเลยนะครับสนใจเชิญนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวหรือว่าสแกน QR Code หน้าจอที่เห็นได้เลยนะครับทางแอดมินแจ้งให้ทราบสำหรับโปรหลักสูตร Money Plus ออนไลน์และหนังสือเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับสนใจง่ายสุดสแกน QR Code หน้าจอ สแกน QR Code หน้าจอเนี้ยครับ หรือนะครับติดต่อทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ